ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมในรายการ TIZOLIAN อีกแล้ว โอเค วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะครับสำหรับ TL Pro เวอร์ชันใหม่นะ ที่จริงก็ไม่อยากจะทำหรอกแต่ว่า ฟังก์ชันมันน่าสนใจดีอยากจะทำนะครับ โอเค ก็ฟังก์ชันอันใหม่เนี่ยก็จะเป็นยังไงเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ฟังก์ชันอันใหม่นะครับ มันก็จะอยู่ในแถบตรงนี้นะครับ แถบด้านล่างซ้ายนี่นะครับ คือก็จะเป็น modify selected item นะครับ ก็จะเป็นการ modify อาวุธ หรือว่า modify item อุปกรณ์ในพวกนี้เนาะ วิธีการใช้มันก็จะมีอยู่หนึ่งเงื่อนไขนะครับ ถ้าไม่ทำนะครับ มันก็จะไม่สามารถ modify ติดได้นะครับ คือการเลือกช่องนะครับ สมมติเราจะ modify ดาบ เราไม่สามารถทำมือเปล่าได้นะครับ เราก็ต้องกดที่ดาบนะครับ ถึงเราจะสามารถ modify ได้ โอเค ก็เงื่อนไขก็ไม่มีอะไรมากก็จะประมาณนี้เนาะ เมื่อเรากดดาบแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเลือก ทำอะไรได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็ผมจะเอาอันที่มันเป็นหลักๆที่ ทำแล้วจะเป็นผลต่อดาบนะครับ แต่อันที่ทำแล้วไม่เป็นผลนะครับ ผมก็จะไม่เอามาพูดเนาะ โอเค ผมก็จะขอข้ามไปเลยละกันนะครับ ก็บางอันนะครับ ถ้าหากเราทำไปมั่วๆเนี่ย เกมมันก็อาจจะเสียได้นะครับ ผมก็ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งก่อนเลยนะ โอเค มาเริ่มที่ อันแรกเลยนะครับ Quest Item เนาะ มันก็จะเป็นอันแรกเลย ถ้าเราติ๊กถูกนะครับ ดาบของเรานะครับ ก็จะกลายเป็น Quest Item เลยนะ คือไอเทมสำหรับ แลกเจ้า NPC ตกปลานั่นเองนะครับ แต่ดาบไม่สามารถแลกได้เนาะ โอเค มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกอันนี้ เรามาดูอันนี้กันนะครับ คือ Fishing Pole นะครับ ทำให้ดาบเราเนี่ยมี power ในการตกปลานะครับ ก็มันก็ไม่ช่วยอะไรหรอก แค่เพิ่ม power นะครับ แต่อันถัดมานะครับก็จะเป็นเหยื่อนะครับ เหยื่อนี่นะครับเราจะสามารถปรับ ได้นะครับ ว่าเราจะเอาดาบเนี่ยสามารถเป็นเหยื่อตกปลาได้หรือไม่นะครับ อันนี้ติดแน่นอนครับ คือเอาดาบไปตกปลานะครับ หรือเราจะเอาบล็อกดินไปตกปลาก็ได้นะครับ ก็ปรับ power base ได้ตามใจชอบเลยเนาะ นะครับ แล้วก็มาดูที่ทำแล้วเป็นผลอย่างมากเลยนะครับ มันก็จะมี hold style แล้วก็ use style นะครับ 2 อันนี้นะ โอเค ก็ hold style เนี่ยคือสไตล์การถือเนาะ อันนี้คือไม่เป็นผลนะครับ แต่ผมจะมาพูดถึง use style ดีกว่า use style เป็น 1 คือการ ฟันดาบนะครับ ฟันแบบตวัดดาบนะครับ เป็นการตวัดดาบเนาะ ถ้าเราปรับเป็นเลข2เนี่ย การตวัดดาบของเรานะครับ ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเลยนะ ก็จะประมาณนี้เนาะ คือหมายเลข2เนี่ยก็น่าจะเป็นการกินเนาะ แล้วก็จะกินดาบนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามี damage หรือไม่มีนะ ผมยังไม่ได้ลองเลยนะ โอเค ถ้าเราปรับเป็นเลข3นะครับ มันก็จะ เปลี่ยนนะครับ มันก็จะเป็นการแทงนะครับ อันถัดมานะครับ ก็จะมีเป็น Channel แล้วก็ Accessory นะครับ Channel ผมจะไม่พูดถึงนะ เพราะว่ามัน ไม่มีผลนะครับ ก็จะมีผลต่อคือ Accessory นะครับ Accessory นะครับ จะใช้ควบคู่กับ จำพวก เพิ่ม Defense หรือว่า อะไรพวกนี้นะ โอเค ก็น่าจะเพิ่ม Defense นั่นแหละนะ ถ้าเรากดติ๊กถูกที่ Accessory เนี่ย ดาบของเรานะครับ ก็จะกลายเป็น อุปกรณ์สวมใส่ได้เลยนะ โอเค เราจะลองสวมใส่ดาบดูนะครับ นี่เราสามารถสวมใส่ดาบในช่อง Accessory ได้แล้วนะ แต่มันยังไม่มีผลเลยนะครับ คือ เราเนี่ยยังไม่ได้เพิ่มเกรดมันเลยนะ โอเค เพิ่ม Defense มันเลยนะ โอเคนะครับ อันต่อมาครับก็จะเป็น Max Stack แล้วก็ Stack นะครับ ก็ 2 อันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบว่า จำนวนของดาบนะครับ เราจะสามารถเสกดาบมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ สมมติว่าเราจะเสกมาสัก 500 อัน 555 อันนะครับ Max Stack นะครับ ก็คือ แยกกองนะครับ ก็เหมือนการแยกกองนะครับ คือ stack หนึ่งเนี่ย ไม่ใช่สิ ไอเทมหนึ่งเนี่ยจะมี stack ได้กี่ชิ้นนะครับ สมมติว่าเราจะมีสัก 20 ชิ้นละกัน โอเค เราก็จะมีดาบอยู่ 500 กว่าอันใช่ไหม แต่ Max Stack ของเราเนี่ยจะประมาณ 20 ชิ้นเนาะถ้าเรา แยกดาบเนี่ย เราก็จะสามารถตันได้แค่ 20 ชิ้นเท่านั้นนะ โอเค สำหรับอันนี้ก็น่าจะใช้งานง่ายอยู่นะผมว่า โอเคครับ เรามาดู 3 อัน basic ด้านกลางๆนี่นะครับ คือจะเป็น pick แล้วก็ axe แล้วก็ hammer นะครับ pick นะครับ คือจะเป็นที่ขุดนะครับ เราสามารถ เลือก power การขุดได้ตามใจชอบเลยนะ สมมติว่าผมจะเอาสัก 900 power เนาะ โอเค มันก็จะปรับให้เป็น 900 power pickaxe เลยนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น axe นะครับ หรือว่าตัดไม้นั่นเอง เราก็จะเอาประมาณสัก 60 แล้วกัน เพราะว่า เราจะสามารถเอาดาบเนี่ยตัดไม้ได้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น hammer หรือว่าพื้นหลังเนาะ อันนี้ผมขอไม่ปรับแล้วกัน เพราะว่าก็ตีพื้นหลังเลยเนาะ ทุบบล็อกพื้นหลังได้นะครับ เราสามารถใช้ดาบทุบบล็อกพื้นหลังได้ โอเค นี่นะครับ power pickaxe นะครับ ก็จะอยู่ที่ 900 แล้วก็ power ของขวานเนี่ยก็จะอยู่ที่ 300 นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ตัดไม้ให้ดูเลยนี่นะครับ มันจะขึ้นไอ้ กรอบสีเหลืองๆนี้ได้นะครับ เราก็สามารถตัดไม้ได้นี่ ดู นี่นะครับ แล้วเราก็สามารถขุดได้ด้วย นี่ Power มันไม่เกี่ยวกับ speed นะครับ แต่ขวานี่น่าจะเกี่ยว มั้งไม่เกี่ยวหรอกนะครับโอเค ต่อมานะครับเราจะมาดูที่ damage กันนะครับ damage เราสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ มันน่าจะตันอยู่ที่ประมาณ1ล้านนะครับ ก็ผมลองปรับ1ล้านไม่ใช่สิผมลองปรับ9ล้านแล้วมันไม่ได้นะครับ น่าจะตันที่1ล้านนะครับเพราะว่าตัวเกมไม่ใช่ตัวแอปน่าจะกำลังพัฒนาอยู่นะครับเพราะว่า ตัวแอปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกนะ ไอ้พวกนี้เนี่ยที่ผมข้ามมาเนี่ยคือมันยังไม่ปรับปรุงนะครับ ก็เราจะสามารถเลือก damage ได้ตามใจชอบสมมติว่าผมจะเอา damage สัก900,000แล้วกันนะ ดาบเราเนี่ยก็จะมี damage 900,000นี่นะครับ damage ก็จะเยอะมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองตี monster ให้ดูกันสักตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ damage มันก็จะล้น 900,000 ออกมาเลยนะครับเพราะว่า critical ดาบมันก็มีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองตี slime ดูนะ นี่นะครับบางอันมันก็ไม่ถึง 900,000 ก็ 800,000 นี่แหละครับโอเค แค่แสนหนึ่งนี่ก็ OP แล้วนะครับเราก็สามารถฆ่า Moon Lord ได้แล้วนะครับ โอเคอันด้านล่างถัดมานะครับก็จะเป็น knockback นะครับknockback นี่ก็จะเป็นการตีแล้วปลิวเนาะ ก็อย่างที่ใครหลายๆคนรู้นะครับว่า knockback นั่นคืออะไรโอเคมันก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับปรับสัก 900,000 นะครับก็จะ ตีปลิวไปนอกโลกเลยนะครับ แต่ไม่ปลิวไกลหรอกนะมันสูงสุดได้แค่ประมาณ 100-200 นี่แหละมั้งโอเค ก็อันถัดมาต่อจาก knockback นะครับอันนี้คือสุด OP มากเลยนะครับคือฮิวเลือดแล้วก็ฮิว mana นะครับ เราสามารถเลือกเพิ่มฮิวเลือด หรือว่าฮิว mana ได้ตามใจชอบตามใจอยากเราเลยนะครับ สมมุติว่า เราจะตวัดดาบแล้ว เพิ่มเลือดสัก900เพิ่ม mana สัก 5,000ประมาณนี้ก็น่าจะได้เนาะ โอเค นี่ครับเมื่อเราตวัดดาบนะครับเลือดเราก็จะเพิ่มแล้ว mana เราก็จะเพิ่มไปด้วยนะครับอันนี้คือมันโกงมากเลยนะครับอันนี้สำหรับอันนี้นะครับก็จะใช้ในการฆ่าบอสหรือว่า โปรเถอะครับอย่างนี้ <laughs> ไม่ต้องฆ่าบอส โอเคนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเกราะนะครับหรือว่า Defense นั่นเองนะ อันนี้ Defense นี้นะครับก็จะใช้ควบคู่กับฟังก์ชันของ Accessory เนาะ เดี๋ยวเราจะลองเปิด Accessory กันก่อนเลยนะ แล้วเราก็จะเพิ่มเกราะให้เท่าไหร่ก็ได้เนาะ สูงสุดน่าจะ1ล้านเนาะ โอเค เฮ้ยเราจะทดลองกับดาบไม่ได้สิเราขอทดลองกับดินเอานะ ดาบก็น่าจะใช้ได้แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะลองกับดินดู ครับดิน3บล็อกนะครับ ก็เราจะลองใส่เป็นชุดเกราะดูเนาะ หรือจะลองใส่ของ Accessory ก่อนดี โอเค เราขอลองเป็นไม้ผึ้งละกัน ถ้าจะใส่ของ Accessory เดี๋ยวบล็อกดินเราเอาใส่ของเกราะละกัน โอเค นะเราจะลองเอา ไม้ผึ้งเนี่ยกลายเป็น ของสุด OP นะครับ แล้วก็กด ที่ Accessory ไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็กดที่ Defense นะครับ Defense เราก็เอาสักประมาณ 900,000 ละกันเนาะ โอเค Defense ก็ประมาณ 900,000 แล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่ไปเลยนี่ Defense ก็จะ โอ้โห Defense 900,000 นะครับ โอ้โห เกือบล้าน อันนี้บอสน่าจะตีไม่เข้าเลยนะครับ โอเค อย่างต่อไปนะครับ เราก็จะเอาดินเป็นชุดเกราะกันนะ วิธีการทำให้ดินเป็นชุดเกราะเนี่ย เราก็มาเพิ่มที่ Defense ก่อนเนาะ แล้วข้างล่าง Defense นี้นะครับ ก็จะมี Head Slot นะครับ ท่านผู้ชมน่าจะเห็นอยู่ Head Slot Body Slot แล้วก็ Leg Slot นะครับ แล้วก็ปรับเป็น1นะ โอเค ให้หมดเลย ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเอาดินไปใส่เป็นชุดเกราะกันเลย นี่ชุดเกราะ ไม่ใช่ ดินนะครับ ก็จะกลายเป็นชุดเกราะแล้วนะครับ นี่นะครับ เราจะสามารถเลือกใส่ได้ตามใจชอบเลยนะ อันนี้แค่บล็อกดินนะครับ ก็ Defense พุ่งทะยานไปที่3ล้านแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็จะแบบว่า OP โคตรๆเลยนะครับ อันนี้ ผมไม่รู้ว่าบอสจะตีเราเข้าหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะลองดูกัน แพนเทล่าเลยละกัน คือแบบว่าเข้าทีละหนึ่งนะครับ นั่นแหละ นั่นแหละ Defense 3ล้านก็บ้าเกินไปแล้วนะครับ เกือบ4ล้านแล้วนะครับ คือถ้าใส่บล็อกดินใน Accessory อีกอันนึงเนี่ยก็4ล้าน เกือบ5ล้านแล้ว โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค ถัดมานะครับก็จะเป็น Hand Slot แล้วก็พวก Back Front หรือไม่ก็พวก Accessory Slot อะไรพวกนี้เนาะ อันนี้ก็อย่าไปปรับอะไรมันเลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกมเราเนี่ยเสียได้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น String Color นะครับ String Color นะครับก็จะมีผลต่อโยโย่เท่านั้นนะครับ ก็จะสามารถปรับสีสายของโยโย่ได้นะครับ จะเป็นสีอะไรก็ได้เนาะ โอเค ขอข้ามละกันอันนี้ แรนะครับ อันนี้คือระดับความแรงนะครับ ระดับความแรงเราเป็น0เนาะ เราก็ปรับเป็น2ไม่ก็3ก็ได้อะ สีของความ rare ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แค่ชื่อสีนะครับ ความ rare โอเค มันก็ไม่มีผลอะไรสักอย่างเลยนะครับ โอเคครับ อันถัดมานะครับ ก็จะเป็นมีผลต่อปืนทั้งนั้นเลยนะ shoot นี่คือการยิงครับ speed shoot นี่คือความเร็วในการยิงเนาะ อันนี้ใช้กับปืนเท่านั้นเนาะ หรือว่าถ้าใช้กับดาบเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะยิงออกมายังไงนะ โอเค เราก็ต้องไปปรับ use style ด้วยนะครับ ถ้าเราเนี่ยอยากจะให้มันแกว่งเหมือนปืนเนี่ย เราก็ต้องไปปรับ use style นะครับ โอเค ammo นี่ก็คือกระสุนนะครับ not ammo นี่คือไม่ใช้กระสุนนะ ใช้ ammo นี่คือ ก็ใช้กระสุนเลยเนาะ มาเรามาดู อันสุดท้ายนะครับ เพราะว่า พวกนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็คือ cri แล้วก็สายนะครับ ดาบนะครับจะเป็นสาย melee นะครับ มันก็จะติ๊ก melee ไว้อันดับแรกแล้วนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นสาย magic ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสาย summon ก็ได้ เราดาบเหล็กของเราสาย summon นะครับ critical นะครับ มันก็จะปรับเป็น0ให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปรับ critical สัก 5,000 ละกัน โอเค ก็ critical ก็จะมี 5,400 นะครับ แล้วเราจะเลือกสายผิดนะครับ บางทีถ้าเราเลือกสายไม่ตรงกับ cri นะครับ มันก็จะไม่เกิดผลด้วยเหมือนกันนะ โอเค เราจะเลือกเป็นสาย melee แล้วก็ critical 5,000 นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้เป็น critical 5,000 แล้วนะครับ ก็ถ้าเลือกสายผิดเนี่ยมันก็ไม่มีผลเหมือนกันเนาะ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าข้อมูลพวกนี้ผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ก็อันไหนที่อัปเดตผมก็จะเอามาอัปเดตเรื่อยๆเลยนะ โอเค ถ้าตัวแอปเนี่ยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็อะไรที่น่าสนใจเนี่ยผมก็จะเอามาทำเป็นคลิปเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ